ที่สบายดีทุกคนเนาะเมื่อนี้อาจารย์ 600, 000, เงินอยู่หกแสนเนาะเป็นที่กับประมาณสองห้าเหรียญเนาะอาจารย์อยากจะมาสร้างเงินเบิ้งเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ้งว่าจะสร้างอะไรบอกเนาะรอนแรกอาจารย์เลือกที่จะขายลงมาเนาะเพราะว่าอย่างเพราะว่ามันขึ้นไปตามกับราคาสูงสุดของมันนทุกคนเนาะมันมีโอกาสที่ว่าจะลงมาคือสูงออร้เนาะเดี๋ยวมาเบิ้งมารุ้นจำกัดออร้เนาะอาจารย์เชื่อว่ามันจะลงมาในประมาณสามวิ Godzilla, สี่วิเนาะทุกคนเนาะเดยแบบนี้เน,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  food, นะน,น ian, าะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันจะลงมาต่อได้บ่ก็เป็นเรื่องที่อาจารย์มั่นใจสูงเนาะทุกคนเนาะอ่าลงมาทำงานเนาะตามเป๊ะตามที่อาจารย์มีขอไว้เนาะอ่ะสำหรับผ่าที่หมักเทคนิคแบบนี้เนาะทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เอาไปนะให้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับเมื่อใหม่เนาะหรือบางคนที่บอสมา่นสร้างอะไรได้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเอาเรื่องต่อไปทุกคนเนาะออร์นี่ทุกคนเนาะถ้ามันไหลลงมาเรื่อยๆนี่อาจารย์คอยตามมันเนาะ อดันนี้อาจารย์จะเอาอินต่อเนาะขอขายลงมาเนาะโอเคเดี๋ยวเฮามาลุ้นน้ำกันทุกคนเนาะอาจารย์ไม่ได้นําให้ทุกคนมาเอาอินแบบนี้เนาะเพราะอย่างตอนมีความเสี่ยงเนาะถ้าว่าเฮาอินแบบนี้ถ้าว่ามันโบวินเฮาก็เสียวไปเลยเนาะถ้าว่าเฮาวินเฮาก็ได้เนาะฉะนั้นนะมันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเนาะถ้าว่าทุกคนจะเห็นแบบนี้หายทุกคนเน้นเป็นออเดอร์ที่มั่นใจเนาะเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันเนาะทุกคนเนาะอออเดร์นี้เนาะโอเคงามๆเนาะทุกคนเนาะอออเดร์นี้กะมีกำไรเนาะ ่าเดี๋ยวจะเป็นออเดอร์ต่อไปทุกคนเนาะโอ้ออเดอร์นี้นี่เสีย่ยงหลายทุกคนเลยเสี่ย,ยงหลายเนาะถ้าว่าจะซื้อน,นี่กับพวกมั่นใจเนาะยังอยู่เทรนด์ขาลงอยู่เนาะถ้าว่าจะขายนี่ยังยังบ่ค่อยโอเคไปไหนเนาะอาจารย์ขอไปซิบรียนซะไปออเดอร์บ่มั่นใจเนาะขอาตามขายเลยเนะาะอ่ะซีตีวอาจารย์น้ำขายเนาะมันเป็นเทรนด์ขาลงเนาะอาจารย์บริษัทสวนเนาะออเดอร์นี้อาจารย์บยนนะย่ค่อยมั่นใจเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะสามารถปิดแดงให้เราได้บ่เนาะลงมาตองวะลงมาตอบออเดอร์นี่เนาะ อาจจะลงมาอาจารกยก์น่าจะมีกำไรเนนะาะเพราะเป็นเรื่องเร่งฉี่อาจารย์ไม่ค่อยมั่นใจเลยด,ดนะีิเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าจะสามารถสร้างกำไรได้บ่อ่าลงมาได้สอยด้วยเนาะเป็นเรือ่องเร่องบวชเรื่องบวมมั่นใจก็ส,สามารถสร้างกำไรได้เนาะเรื่องนี้อาจารย์ไม่ค่อยมั่นใจเลยเนาะอ่ะตอนนี้ก็มีกำไรมาหอนน้อยก็เหรียญหลทุกคนเนาะอ่เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นกำการเอาเรื่องจะไปเนาะเอื่องนี้นีอน่อาจารย์เสียว่ามันน่าจะเป็นจุดพักโตของตลาดได้เลยเนาะ ขอไปจาก14เหรียญเศ้าตัวนี้เนาะไป14เหรียญเดนะี๋ยวนาะขอตามซื้อขึ้นไปเนาะซื้อขึ้นไปเนาะเพราะว่าเนาะเพราะว่าตัวคนสะเกตเบิางเทียนที่ผ่านมาของมันเนาะมันลงมาหมดเลยเนาะสันออเดอร์เบืเนี้เนาะอาจารย์ค่อนข้างมั่นใจสูงเลยเนาะพันเปอร์เซ็นต์เลยว่ามันจะขึ้นไปต่ออ่าขึ้นไปงามๆเลยทนะุกคนเนาะออเดอร์นี้น่าจะป่วยเป็นหาทนะุกคนเนาะเพราะว่าเป็นออเดอร์หนึ่งที่อาจารย์ค่อนข้างมั่นใจสูงออเดอร์นี้เนาะอ่าโอเคโอเคงามๆเนาะ เดี๋ยวอ่าอาจารย์กยากำไรหลายเนาะอาจารย์อยากได้ประมาณสร้อยปลายนี่แหละทุกคนเนาะเอาประมาณร้อยห้าสิบเหรียญเนาะอาจารย์จะเอาร้อยห้าสิบเหรียญพอเนาะจักกบอ่าจักกบสองห้าเหรียญเนาะเดี๋ยวมาเบิร์นรงกันเนาะประเดี๋นี่อาจารย์เลือกที่จะเบิร์ก่อนคอต่ำซื้อขึ้นไปเนาะซื้อขึ้นไปปรดนี้โอ้เนาะทุกคนเนาะมันต่ำแล้วมันดิ่งลงมาเนาะโอ้เสี่ยงหลายเนาะจรีงเนาะประเดี๋นี่ อ่าอยูทีเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะอาจารย์ให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะว่าอย่างอาจารย์เนี่ยมันลงมาบาดท,ท้ายเดือโบวินเนาะอา่าเมื่อกี้นี่ที่อาจารย์กดซื้อขึ้นไปเนาะเพราะว่ามันดีดขึ้นไปบัดเรื่อยๆเนาะอาจารย์เลยขอ,ขอตามซื้อขึ้นไปเนาะแล้วนี่น่าจะโบวินบางทรงเนาะโอเคโอ้วินเสวยทุกคนเนาะโอ้ยอาจารย์คิดว่ามันน่าจะโบวินแะไรเมื่อกี้เนาะอ่าแต่มันก็สามารถสร้างไรายหารายเนาะคลิปนี้จะบริตรัดบริษัต่อทุกคนเนาะยาวๆเลยคลิปนี้เนาะอา่าเดี๋ยวมาเบิรงกทำงานเนานะ เดี๋ยวออเดอร์นี่ทุกคนเนาะออเดอร์นี่เนี่ยอาจารย์เขาไปสามสิบสามเหนียดเนาะขอตามขายเนาะไซต่ว่าขายลงมาเนาะง่ายๆทุกคนเด้อทุกคนสังเกตเบิ่งเนาะมันอ่าตามกับฐานที่ว่าเป็นแนวต้านเนาะฉะนั้นออเดอร์นี่เนาะมาเบิ่องกำกันว่าจะสามารถลงมาต่อได้บ่เนาะซึ่งมันอ่าขึ้นไปเนาะขึ้นไปกันหลายแท่งเลยเนาะทุกคนเนาะขึ้นไปจนห้าแท่งเนาะแท่งที่หกมันมีโอกาสที่ว่าจะลงมาเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งออเดอร์นี่ลงมาต่อได้บ่อีกได้บ่อีกได้บ่ โอ้ยเสมอเนาะทุกคนเนาะเสมเอ,อนะเดี๋ยวผมเป็นอย่างเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะไปจากหนึ่งออเดอร์สะนเนาะไปหนึ่งออเดอร์แลวกา็าจะหยุดเลยเนะาะจ่ายก,กาไรกะมาหลายเติบเนาะตัวน,นี้มันจะมาให้แนวทางสำหรับคนที่ว่ามีมงบน้อยนะเนาะออเดอร์นี้นี่ขอไปจากสามสิบสี่เหรียญเนานะเอาไปไปเลยเนาะขอตามขายลงมาต่อสนะเนาะขายลงมาต่อสนะเพราะว่ามันขึ้นไปบ่ไร้แหละควรเห็นเบิง้งหลายๆเส้นเทียนเนาะบ่สมาทะลุึ้นไปได้เนาะ มันเป็นแนวต้านแถวแข็งๆเนาะออร์นี่ลงมาต่อเนาะวินออร์นี่จังก็หยุดเลยทุกคนะเนาะว่าอาจารย์ก็ได้กําไรเนาะตัวน,นี้มันจะมาให้แนวคิดแนวทางสำหรับคนที่วา่ามีงบน้อยเนาะอ่าบสสามารถสร้างกำไรได้เนาะมันนี่ก็มาแจกาทำไม่ตายเนาะหลัการสร้างกําไรเนาะโอเคงามๆทุกคนเนาะอาจารย์ก็ได้กําไรตามเป้าเนาะนี่ก็จะจบเป็นที่นี่ทุกคนละปอ,องว่าคลิปนี้จะให้บทเรียนและกการเทคนิคเนาะบายบายนะทุกคนละไว้พบกันคลิปหน้าเนาะ